เป็นดาวไถจริงๆค่ะ ต้องขับรถไปส่งทราย ดักรอตั้งแต่ตอนแม่อ้อมขับรถออกไปนะ เสร็จแล้วพอแม่อ้อมขับรถกลับมา มันทำเป็นเล็มหญ้าตรงหน้าบ้านที่ติดกันกับแม่อ้อม บ้านที่มีหมา ทำเป็นเล็มหญ้า พอแม่อ้อมจอดรถปุ๊บ วิ่งมาเลย วิ่งมาเนี่ย ฉลาดมากค่ะ แล้วอุ้มอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวนี้เอีย นั่น ทำไม ฮะ หางนี่ทำไมหางเนี่ยมันขอดหางเนี่ยมันขอด หึ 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 หางเนี่ยมันขอด หึ หยดยาไปครั้งเดียวเองนะเนี่ย หูเหอมันหายไปแล้ว หูมันจะเป็นขี้เลื้อนนะคะ พูดถึงนะ ถ้าหน้าหนาวปีเนี้ย ลูกแม่อ้อมจะใส่เสื้อผ้าไม่ได้กันเลยสักตัวหนึ่ง เพราะว่ามันตัวใหญ่กันหมดไงคะ ปึ๊ดนี่ตอนแรกเลยใส่ไซส์เล็ก <laughs> ตอนนี้ใหญ่สุด ใหญ่สุด มีอยู่เสื้อหมา มีอยู่ มันต้องใส่เสื้อหมา มันใส่เสื้อแมวไม่ได้ เอีย ไอเอียมันอ้วนนะ ตอนเย็นเนี่ย จะกินอาหารแค่นิดเดียว เพราะมันจะกิน ยายอาจจะให้กินข้าวคลุกปลาทู แต่ว่าพี่สาวเจ้าปึ๊ดอะ อันนี้เอียมันจะเป็นพี่สาวของรุ่นปึ๊ดอีกรอบอีกก่อนนะคะ ก่อน พี่สาวก่อนดำเล็กด้วยนะ เอียเนี่ย ก็คือน่าจะเป็นคอกแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ กับลูกของแม่มันนะส่วนเจ้าปึ๊ดนี่เป็นคอกสุดท้าย แม่มันมีหลายคอกนะ แต่แม่อ้อมก็เห็นไอ้เอียมันมาตั้งนานแล้วนะ แสดงว่าเอียมันน่าจะเป็นคอกแรก และปึ๊ดคอกสุดท้าย เพราะปึ๊ดมันเพิ่งจะขวบกว่าเองนะคะ แค่ตัวมันใหญ่เฉยปึ๊ดมันเพิ่ง เกิดเดือนกุมภา มันพอๆกับน้องฟ้านี่แหละ อายุเท่าๆน้องฟ้านี่แหละค่ะ ขวบกว่าเอง ถ้ากุมภาปีหน้ามันถึงจะครบ2ขวบ แต่ก็อีกไม่กี่เดือนแล้วนะ มันก็จะครบ2ขวบละ แต่ว่าพี่เมฆพี่หมออะไรพวกนี้เขา2ขวบกว่าแล้ว ไอเอียเนี่ยมันแก่กว่าทุกคนเลย ไอเอียมันน่าจะ 3-4 ขวบแล้วมั้งคะ น้องก็ไม่แน่ใจนะ แต่เอีย กินเก่ง นี่อาหารเหลือจากนักรบนะเมื่อคืนนี้ ส่วนเจ้าม่อนเนี่ย มันชอบไปขี้ข้างบ้านที่เลยบ้านแม่อ้อมไปห้องนึง เขาก็บ่นใช่ป่ะ เมื่อวานแม่อ้อมก็เลย เมื่อเช้าแม่อ้อมก็เลยคุยกับแม่ผักบุ้ง แม่ผักบุ้งเขาให้กระบะทรายมันไว้ละค่ะ เขาก็กลัวว่าไอ้ม่อนมันจะโดนตี ไอ้ตัวแสบหน้ารอ ไอ้หน้ารอนั่นน่ะ เอา มาถูมาไถอีก ตาเอีย กินเสร็จแล้วตาเอียก็กลับบ้านนะ ไปเลยนะ ตาเอียกลับบ้านไปเลยนะ แม่บอกเลยนะ ตาเอียกลับบ้านไปเลย ตาเอียกลับบ้านไปเลย เข้าใจไหม ตาเอียกลับบ้านไปเลย เข้าใจไหม กลับไป แล้ว ไม่ต้องเลย เห็นไหม <laughs> รู้ดี รู้ดีเกินนะรู้ดีเกิน รู้ดีเกินไม่ได้นะรู้ดีเกินอ่ะ กลับบ้านเร็วแม่จะไปทำอย่างอื่นแล้วไม่มีเวลามานั่งเล่นกับเอีย ใจไหมตาเอีย กินต่ออีกค่ะ กินถ้ามันกินหมดถ้วยพอดีแม่อ้อมก็เอาถ้วยไปล้าง เปลี่ยนถ้วยให้นางลบใหม่ กลับบ้านเร็วไม่ต้องมาถูมาไถ ไถค่ะ <laughs> กินคำถูคำกินคำถูคำอะไรของเอียนักหนาฮะ ดูสิคะเนี่ย หา <laughs> หาอะไร หาของกินเหรอฮะ มาหาของกินเหรอเอ๊ะหาอะไรบอกแม่ดิหาอะไร บอกแม่ดิตาเอียหาอะไรหาของกิน ฉวยเนี่ยฉวยไหม อย่าให้ในบ้านเห็นนะ ในบ้านเห็นไม่ได้นะเข้าใจปะ